สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากินน้ำพริกปลาร้าปลาย่างเนาะ แม่ส้มทำไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ แล้วก็มีดอกดอกแคลวก ยอดแคลวกนะคะ มีกระเจี๊ยบ มีมะเขือ มีผักกาดขาว มีแตงไทย และก็แตงกวาค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ส้มขออนุญาตราดพริกป่นนะคะ หอมมาก เพราะว่าน้ำพริกเนี่ยจะทำไม่ค่อยเผ็ดมาก เผื่อ เผื่อยายกินด้วยเนาะ ยายอายุเยอะ แต่ว่ายังสวยอยู่นะคะ <laughs> อายุเยอะแล้วกินเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะ เขาแสบท้อง มาจ้ะ ขออนุญาตนะคะ ขยำก่อนเลยนะคะ ปลาร้าก็เป็นปลาร้าหล่นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่ปลาย่าง แล้วก็ใช้ ใช้พริกป่น ใส่ไปพอประมาณเนาะ กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ เริ่มเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้ม แม่ส้มขอบพระคุณค่ะ มาคอมเมนต์มาอะไรเงี้ย แม่ส้มดีใจนะคะ ดีใจที่ได้ตอบคำถาม มีเพื่อนๆบอกว่า เอ่อ ทำปลาร้าให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย ก็ ก็ทำ ทำให้ดูแล้วเนาะ แต่ว่าคลิปมันอาจจะอยู่ตรงคลิปต้นๆนะคะ ช่องแม่ส้มก็เป็นช่องกินเนาะ กินอาหารแบบบ้านๆ กินน้ำพริก กินผัก กินง่ายๆอะค่ะ มีอะไรก็ ก็กินไม่ใช่แบบอาหารแบบเลิศหรูอะไรมากมาย แต่สำหรับแม่ส้มอันนี้หรูแล้วค่ะ อร่อย ชอบมาจ้ะ กินข้าวกันค่ะ ตอนสมัยแม่ส้มท้องเนี่ยชอบกินแบบ ยอด ยอดแคต้มมากเลย ท้องน้องแก้มนะคะ กับพริกป่นละลายน้ำมะขาม อยากกิน กินทุกวันเลยเพื่อนๆ กับไข่ต้ม วันละ มื้อละสี่ฟองอะ กินเยอะมาก ชอบ นี่ค่ะ ดอกแครหวานมากเลยค่ะ ดอกแครหน้าบ้านค่ะ มีแค่นี้ อร่อย อร่อยค่ะ แมงวันมาแล้ว กระเจี๊ยบต้นใหญ่ กระเจี๊ยบบ้านจริงๆค่ะ ถ้าเป็นกระเจี๊ยบพันลูกมันจะอีกแบบนึงเนาะ อร่อยค่ะ เครื่องบินมาอีกแล้ว บินทั้งวัน หืม หวาน แก่ ลูกสาว จะออกจากห้องน้ำกลัวเสียงดังค่อยๆแหวกม่าน อืม อืม เม็ดใหญ่เบ้อเริ่มเลย อืมมันไม่แก่ อืม แก่เหรอ กระเจี๊ยบเอาไปปิ้งนะเพื่อนๆอร่อยอ่ะ เมื่อสมัยแม่ส้มเป็นสาวๆเนาะ อาหารบุฟเฟ่ญี่ปุ่นเอ่อ บุฟเฟ่เนื้อย่างอะค่ะไดไดโดมอนมีเพื่อนๆรู้จักไหมคะ กินตั้งแต่หัวละหกสิบเก้าบาทอะ มีกระเจี๊ยบให้แม่ส้มนั่งกินแต่กระเจี๊ยบย่างไม่เคยกิน ไดโดมอนตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้ง หรือมีก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ค่อยได้ เข้าเมือง ไม่ได้เข้ากรุงเทพเนาะ ขอโทษค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหา ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ